ไพร ลูกของวายุมนุษย์หนุ่ม และสารแดงผู้สาว เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งภูต ได้รับการเลี้ยงดูจากพญานาคี จึงได้รับการถ่ายทอดวิชาการต่อสู้ที่เก่งกล้า เขามีภารกิจที่ต้องตามหาของวิเศษ3อย่าง โดยต้องเดินทางออกตามหาว่านฟ้าผู้สาว ที่จะพาเขาไปหาของวิเศษเหล่านั้น เพื่อเอากลับมาชุบชีวิตพญานาคี เพื่อไปต่อสู้กับมันตรัย ว่านฟ้า ผู้สาวรูปร่างเล็กที่คอยช่วยเหลือไพรในการตามหาของวิเศษมีความสามารถบินได้ ว่านฟ้าในตอนแรกมีรูปลักษณ์ที่แก่รอมรอแต่เมื่อเวลาผ่านไปเกิดการลอกคราบตัวเองทำให้กลับกลายมาเป็นสาวสวยได้ มันตรัยภูตฝ่ายเลวที่อยากตั้งตนเป็นใหญ่มีความคิดว่าภูตคือผู้สูงส่งส่วนมนุษย์นั้นเป็นชนชั้นต่ำแต่คอยเสี้ยมฝ่ายนักบวชซึ่งเป็นมนุษย์ให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างภูตและมนุษย์ให้มีความเกลียดชังต่อกัน แต่เมื่อวายุพ่อของไพรล่วงรู้ความจริง มันตรัยจึงคิดกำจัดและพยายามยึดเหมืองของท้าวพันวาและคิดจะครอบครองแต่กลับถูกไพรขัดขวาง ภูตตะขาบเป็นภูตฝ่ายเลวที่ได้น้ำตาธรณีมาครอบครองและเก็บเอาไว้ในหลุมของตัวเอง เป็นพวกหลงไหลในกามารมณ์และเมื่อได้พบกับปารตีจึงลักพาตัวมาสมสู่ สุดท้ายก็โดนปารตีสังหารด้วยความเครียดแค้น ท้าวพันวาเป็นเจ้าของเหมืองทองคำที่เป็นที่หมายปองของภูตด้านมืดและมันตรัย เหมืองของเขาถูกทั้งภูตมืดและภูตตะขาบเข้ามาก่อกวนจึงคิดหาทางกำจัดเหล่าภูตมืดให้พ้นจากเหมืองแต่ได้หมอผีสาวปารตีมาจัดการ พญานาคี เป็นพ่อบุญธรรมของไพรซึ่งได้รับการฝากฝังจากสางแดง ในขณะที่กำลังหนีจากการตามล่าของพาหุ จึงรับไพรมาเลี้ยงไว้และถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้ไพรและสอนเรื่องคุณธรรมความดีไปพร้อมๆกัน และเมื่อถึงอายุไขจะต้องไปจำศีลซึ่งก็คือการหลับไปตลอดชีวิต และเนื่องจากพญานาคีมีฤทธิ์มากที่จะต่อสู้กับมันตรัยและกำจัดพวกภูตฝ่ายเลวไพรจึงต้องออกตามหาน้ำตาธรณีมาชุบชีวิตของพญานาคีขึ้นมา